พอยูทูบเบอร์หลาย ถ้าเบิ่งข้างล่างครับคนใดยังละเมื่อนะ มื้อนี้ยูทูบเบอร์หลายเนาะมาจากช่องไหนครับนี่ พ่อช่องไหนครับ
สไตล์ไทบ้าน TL ครับ
สไตล์ไทบ้าน นี่เหรอ
เขยอุบลคนเมืองเขมครับผม ของเจ้าเลยครับ
โจบุญทลีโจบุญทลีเคยบนคนเมืองเขมบ่
ครับผมสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ
ฝากเลยนะครับ
โจบุญทลีครับผม
โจ้บุญทลิกเนาะโอเคครับผม
มีทั้งเพจทั้ง YouTube
ครับคือกันครับคือเดียวกันโจ้บุญทลิก
ครับ
ครับ
สไตล์ไทบ้านกับทั้ง YouTube ทั้งเพจ เป็น YouTube ครับ โจบุญทลิก
ครับ
ช่อง YouTube
สวัสดีครับผม
โจบุญทลิกครับเพจก็โจบุญทลิก
ครับผม
ครับผม
พ่อลาอยู่ช่องไหนก็ครับ
ช่องสไตล์ไทบ้าน TL
สไตล์ที่บ้านที่แอลเนาะ
ครับทั้งเพจทั้ง YouTube เลยครับ
คนอุบลเฮานี่บ่ครับ
ครับครับเขมราฐนี่แหละครับ
ครับผม เขมราฐ
เออ
ฝากติดตามพ่อคนนี้เด้อครับนี่
ขอบคุณครับ ไหนก็ติดตามผมนะครับเด้อโจบุญทลิก
ครับ
บรรยากาศกันนะครับ
ครับได้ของเต็มเรือละ พร้อมที่จะกลับบ้านแล้วครับ ย่างอยู่ย่างอยู่ เอาหลายกว่านี้บ่ <laughs> เอามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆใส่ได้อีกหลาย ครับขนปุ๋ยขนเครื่อง ของใส่ซอยครับเอาไปใส่อยู่ฝั่งลาว ทั้งพูนครับบ้านด่านอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบล บ่แมนขอโทษหลายๆครับ ทั้งพูนบ้านใหม่สิงห์สัมพันธ์ครับ เมืองสนาสมบูรณ์สปป.ลาวใต้แขวงจำปาสัก พูนได้ฮอดท่อไปครับเมื่อนั้น ได้ยังล่ะ โอ้ ได้ซูชิบ่อาหารญี่ปุ่น โอ้อาหารไทยบ่ เมื่อยแล้วบ่ครับ เมื่อยแล้วเนาะ
เมื่อยล่ะค่ะ
<laughs> ครับหุ่นกำลังเมื่อ บรรยากาศเริ่มแดดมาละ
แห้งหลาย
กำลังมาบ่แม่
กำขึ้นมาใหม่ ลงไปแล้ว
ลงไปละสีเมื่อละหมู่เขาสีเมื่อกันละ เอาไปขายบ่ <laughs> บรรยากาศแบบนี้หาชมได้ทุกวันเสาร์ครับบ้านด่านอำเภอโขงเจียม ทางพุ่นกลับแล้วครับ คนกำลังลงมาครับ ทางพุ่นกำลังถ่าลงมา บ่าวเขมราฐ <laughs> เคยติดตามเจ้าอยู่เด้ ผมว่าเคยเบิ่งอยู่เด้
เขยอุบลคนเมืองเขมบ่
แม่นแม่น
อ๋อมาเขมราฐเจ้าอยู่บุญทลิกเนาะ
แม่นโจบุญทลี
โจ้บุญทลิกครับ
เคยเบิ่งอยู่บ่
บ่คุ้นเด้
บ่คุ้นบ่
เราสิได้ไปค้นหากันละบาดนี้
ผู้ติดตาม 30,000กว่าเอง YouTube
โอ้ของผมติดตาม20,000กว่าอยู่ดอกคนบ่ไปเบิ่ง
อ้ายเหรอ
มันหลายช่องหลายซุมื้อนี่เนาะ
เพจเหรอ เพจเหรอ
โอ้เพจผมก็ไปเปิดเพจผมก็ได้พันกว่าคนแต่ว่าถ้าโปรไฟล์ส่วนตัวก็ได้7-8,000นี่แหละ
บ่ บ่ครับ
มันบ่เฮ็ดผมบ่เฮ็ด แล้วค่อยเบิ่งไปเบิ่งเจ้าเพจเจ้าคนติดตามหลายบ่
เพจ20,000กว่า
คนเบิ่งเฉลี่ยแต่ละคลิปเลยบัดนี้เป็นพันเป็นหมื่นอยู่
โอ้หลักพัน มันเฮ็ดเป็นอาชีพบ่ได้พี่ มันต้องอาชีพเสริมนะ
แม่น
เฮานี่พากันก็เริ่มต้นเฮ็ด
แต่กี้ 4-5 ปีก่อนน่ะได้เงินอีหลี แต่ยุคนี้ถ้ามันคือพ่อใหญ่ตลาดตะลีเลา
แม่น
อันนั้นเราคำเว้าเลาได้เนาะ
ตะกี้ซุมื้อนี้มันก็เฮ็ดได้แต่ว่ามันต้องอยู่ที่ผู้คนเบิ่งเฮาผู้ติดตามหลายก็จริงแต่คนบ่เบิ่งมันก็บ่ได้หลายเออ
เลาเว้าเก่ง บางเทื่อก็อยู่นำระบบนำระบบ YouTube ระบบเพจบาง
ก็พ่อใหญ่แม็กพ่อใหญ่ตลาดตะลีน่ะโอ้เราเว้าเป็นเนาะจำจังซี่เรามาจักเที่ยวแล้ว
เลาเว้าเก่ง ผมยัง
แม่น
ยอมรับคำเว้าเลา <laughs> เลาเว้าเก่ง
โอ้ยเรากล้าเว้ยเห็นผู้แถวผู้สาวเราก็เข้าบุกไปเบิดเว้ยเบิ่งบ่อายอยู่บ่จักนี่แต่ว่าวันเสาร์เรามานะ <laughs> เจ้าเราเว้าบ่เป็นเด้อค่อยหัดเว้า
ค่อยหัดไปพู้นแหละ
ครับ